กินหลายมื้อแล้วเขาหมด
อ่าสวัสดีครับวันนี้ บ่าวก่องก๋อยมาส้มสวนแม่แห่งนะครับเด้อ ส้มสวนดอกกระเจียวครับผมนี่ ปลูกเอาครับผม นี่ครับแม่แห่งครับผมนี่
พ่อแห้งค่ะ
อ่านี่แม่แห่งครับผมนี่
จ้าสวัสดีจ้า
อ่า
มาข้างข้างจะไปทางข้างข้างก่อนมาข้างพี่เลยกระชัน
ครับผม นี่ส้มสวนแม่แห่งเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ แม่แห่งพ่อแห่งนะครับผม ดูนี่บะเขือบ่ครับ
บักเขือไข่เต่า
เขือไข่เต่า มันต้นหมากสีอันเดแลนบ่ไม่ใช่ไร
เบิ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอจะเบิ่งบอกบอกเบิ่งหมากมันนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยหมากมันจังซี่
นี่ครับ บะเขือไข่เต่าบ่ยาย
อืมมะเขือไข่เต่า
ครับผม อืม
กินกับลาบเนื้อละค่ำเนื้อละค่ำ
เอานี่เพียดไปพร้อมตัวนี่ครับมันล่มบ่นี่ยาย
เออมันล่มดิอ่ะปลูกข้าวโพดใจแบบเอาข้าวโพดออกมันก็ล่ม
อืมเศรษฐกิจพอเพียงครับผมอำเภอหนองคุณครับ ตำบล
นี่ก็บัวแดงพวกบัวแดงแล้วก็ปลูกบักพริกแกงไปนั่ง
ครับ ตำบลขี้เหล็กครับผมนี่ พอแห่งทุ่งนางามนะครับเด้อ
เนี่ย
คอยมาเที่ยวสวนเพิ่นครับผมนี่
อันนี้ก็เบี้ยผักชีเจ้าจะได้ไปปลูกบ่ หลายอยู่
ครับผม
ถ้าอยากปลูกก็มาเอาเด้อ
โอ้ ครับ เอฟ ซี บองกอยโอ้ใจดีเลยครับเด้อนี่
โอ้เบี้ยมันหลายหลายเบี้ยคือปี
โอ้ ครับผม เนี่ยค่าเป็นจังไรเนี่ยค่านี่
ค่าขุดไปขายแล้ว
โอ้โลจักบาทนะครับนี่
เอาไปส่งเจ๊แตนโลสิบบาท
โอ้
แต่ว่าฝนตกแล้วจักสิได้สิบบาทหรือบ่บ่ฮู้
นี่ครับผมค่าครับผม ล้างน้ำส่งตลาดเลยครับ
ล้างน้ำปานหากออกไปแล้ว
โอ้นี่ที่ละ
ทั้งนี้ก็ปลูกผักบัวปลูกเอ่อ
เอาบัวยังครับนี่
เผือก ต้นนี้ผักบัวแดงต้นนี้ผักบัวเลยผักบัวแดง
โอ้ มีทั้งแดงทั้งเลยตัวนี้
ต้นนี้ผักหอมแดงปลูกกินหัวต้นนี้ปลูกกินต้น
เนี่ย ทั้งนั้นครับ มีหยังเนี่ยครับทั้งผล ไปส้มสวนเนี่ยมือนี่ผมส้มสวน
มามาพี่
คลิปกินเอา
ตรงนี้ฝนตกก่อนจังปลูก
ไว้ที่หลังนะครับเนาะจังไดก็ได้กินอยู่แล้วคลิปกินเนาะพี่น้อง เอาคลิปส้มสวนกันครับ แม่ตัวนี้เผือกหยังครับเผือกบ่คือหยังนี่
เผือกเผือกหอม
เขาใส่เฮ็ดหยังครับ
เขาเฮ็ดไอติมเขาเฮ็ดขนมทอด
อืม
ผักชีลาวผักขึ้นฉ่าย
อืม
แล้วก็หอมแล้วก็ ทั้งคุณก็ บักอื้อบักพริก
โอ้ เนี่ยโรงเรียนหยังเลยครับนี่โรงเรียนหยังเตรียมไว้เฮ็ดหยังครับนี่
เฮ็ดไว้ถ้าปลูกผักกินยามฝนตก
โอ้เอาขึ้นห้านหรือวะนี่
อืม เวลาฝนตกก็พอได้ ปลูก
อืม
กิน ขามันแสะฝนตกมันไม่หนีปลูกบ่ได้อะ
อืม
ไว้จะคืนห้า
บักพริกเฮ็ดจังไดครับบักพริกนี่ครับมันสิได้กินโดนเนาะบักพริกเนาะ
หมักพริกอะ
ตากแห้งบ่ฮึยังเฮ็ดจังไดไม่แห้ง บักพริกของเฮา
เอาไปเอาเอาไปแช่น้ำเกลือก่อน
เออบักพริกกันบ่
แช่เกลือ
ครับบอก เอฟ ซี ผมเนี่ยครับนี่
แช่น้ำเกลือจักสองชั่วโมงแล้วก็ล้างเอามาล้างน้ำสองเทื่อ
ครับผม
บักกะหนึ่ง
อืม
หนึ่งแล้วก็ตากแห้ง
อืมตากจังมือครับตากแห้งนี่
โอ้ยตากจน สองสามมือพุ่นแล้วไปบายเบิ่งมันกรอบกรอบแกรบกรอบแกรบพุ่นที
โอ้
จังเก็บไว้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งตอน เอาเก็บใส่ถุงแล้วไว้ถ้ากิน กินแล้ว ห่วยเป็นปีอยู่ว่ะอันไม่แห้ง
เก็บไว้ได้เป็นปีสองปีพูน
โอ้มันมีหมอดจอด้วยบ่ครับ
บ่มีว่ามีแมงเจาะกันหนึ่งไว้
ครับผม
บ่พริกหยังกระซัง
อืม
กันหนึ่งไว้นี่บ่มีหมอดมีแมงเจาะ
ครับ
นี่เอาหื้อเครื่องเครื่องออกก็ เป็นบักพริก
โอ้ ครับผม
เบี้ยผักสไลด์มาละแต่กำลังเกิด
ครับ นั่นครับพ่อแห่งของเฮาครับผมนั่น ติดตามคนนี้ด้วยครับเด้อในช่องพ่อแห่ง
สวัสดีครับ เอฟซีทั้งหลายติดตามส่องน้ำเลยนะครับเด้อ
ครับ ครับ
ติดตามแม่น้ำแน่ส่องพ่อแห้งทุ่งนางาม
ครับนี่ครับเราคงก่อยมาเที่ยวเลยครับเด้อ
พ่อแห้งบ้านทุ่งนางาม อย่าลืมบ้านดิ
ใช่แล้วครับอันบักพริกตอนหนึ่งแล้วมันเป็นช่วงไหนครับแม่แห้ง อยู่ใช่แล้วครับเอามาโซ่นี่ครับผม
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาใส่ตู้ไว้ฝนสาดหมู่บ้านนี่
อืม
จะได้หรือ
มาแกงเบิ้ง
เดี๋ยวหุ้งกับปลูกว่าท่านเบิด
โอ้นี่แหละครับเนี่ยหนึ่งไว้ย่างนี้ครับพี่น้องนี่ แม่แห้งหนึ่งแล้วก็ตากแดดบ่ครับแม่แห้ง
หนึ่งแล้วก็ตากแดดมันแห้งไวตัว
โอ้
หนึ่งเดี๋ยวไปตากนี่แห้งไวแห้ง
มันมีหมอดลงเลยบ่ครับ
บ่มีบ่มีหมอดมีแมงบุ้ยมัดแหน่นดีแห้ง
โอ้ อืม
เท่านั้นแล้วมัดแบบแน่น
แบบบ่แกะกินเลยตัวนี้
<laughs> ไปถ้ากินโดนๆนี่แหละ
<laughs>
บ่ได้กินง่ายเด้
อืม
แต่บอกพี่โตพี่กายพี่กรณ์ก็ยังกินเพิ่นหมดอยู่
อืม แม่แห้งคือสิบ่ได้ซื้อเขากินแต่เทื่อเนาะแม่แห้งเนาะเฮ็ดหยังสิเนาะ
บ่ได้ซื้อดอกของปลูก
ครับ
แต่ว่าคันของปลูกบ่ได้ก็ซื้อคือเก่า
ต้องขยันเนาะแม่แห้งขยันอดทน
อ่า คัน คันเหลือกินก็จังได้ซื้อ
นี่ครับนี่
ปลาชูรสน่ะ
ตอนผู้หนึ่งแล้วแล้วก็ตากแดดครับผมนี่
ตากแดดแล้ว มันกรอบแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้สิ
นี่ครับ
ฮะ
โอ้
กรอบดีคือหยัง
กรอบดีขึ้นยังครับพี่น้องเอฟซี
สีมันก็งาม
สีก็งามเลยครับเด้อนี่เด้อ
บ่คือหาตากซื่อๆเด้
โอ้ เอฟ ซี ไก่ไก่กะอยากเฮ็ดคือแม่แห้งก็เฮ็ดเด้อครับเด้อคันไผมีบักพริก ก็เขามาเบิ่งมาเบิ่งช่อง YouTube ของบ่าวก่องก๋อย channel แล้วก็พิจารณาหน้าเบิ่งการเพิ่นนึ่งก่อนบ่ครับนี่
หนึ่ง
เออนึ่งใส่เกลือบ่
บ่แช่น้ำเกลือซะก่อนจังค่อยไปล้างน้ำล้างน้ำจักสองเทื่อสามเทื่อก็ได้แล้วแต่ขยันแล้วก็เอามาหนึ่ง
จังได๋ แช่น้ำเกลือครับผม อืม นี่เด้อครับ
หนึ่งแล้วก็ตากบานนี่มันก็สิกรอบแน่นี่
สีสัน ครับก็เก็บใส่ถุงไว้ได้ กินจักปี
เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงบ่มีหูนี่ไว้สามปีก็ยังคือเก่าเด้นี่
โอ้ยังสภาพนี่คือเก่าบ่ครับ
เออสามปีก็ยังอยู่สภาพนี้คือเก่างามคือเก่าถ้าแช่น้ำเกลือซะก่อนน่ะ
อืม เบิ่งเอาเด้อครับเอฟซีครับ
แช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำ
ครับ
สองสามน้ำแล้วก็หนึ่ง
ถืออันนี้ ครับ ก็มาเที่ยว อันสวนแม่แห่งแล้วก็พ่อแห่งของเฮานะครับเด้ออย่าลืมติดตามให้เพิ่นแน่ครับ ช่อง YouTube ของบ่าวแห่งทุ่งนางามครับผม
แม่พ่อแห้งบ้านทุ่งนางาม
ก็ ครับก็คลิปนี้ก็บ่าวก้อยเอาซ้ำนี้นะครับเด้อ นี่ครับมาเที่ยวครับ